ฮาโดเคนโดไอซีเก็ตเลยเดอะล็อกโอ้โหผมยอมรับแล้วเดอะล็อกผมยอมรับ ดีไม่เรียกเดี๋ยวเขากราบตีนมันว่ายอมรับพี่เรียกพี่มันก็ตอบ ฮะวัด สติลอันบอร์ดโอ้โหหยดเวลาอะไรคุณเนี่ยดูเขาปิดไมค์ ฮาเคนโดของผมนะไอซี โดยอะโดยอ่าฮาเคนโด โดยวิทไมแฮนโดของผมเนี่ยสติลนะถูกโคบ ของผมไอซีเขาบอกไอซี ผมยอมรับเลยไอซีเดอะล็อกบอกยอมรับ พูดไปออกเนาะ ไอซีผมยอมรับนะ รับสิ ว่าได้แล้ว ต่อไอ้ไอ้ใครสักคน สวยชิบหาย
ใช่
โอ้โหเนี่ยแหละมี
ว่า
มีตังค์
ไม่กลับ
อย่าให้โทษ อ่าแล้วก็เขาเริ่มเข้าแล้วนี่
ดูอะไร
เดี๋ยวไปส่งเลยส่งให้นี่เดอะล็อกล่วงแล้ว
อู
เธออย่าไปสนใจเลยเดอะล็อกล่วงแล้วเจอสปอน
้
กูได้ลูกสาวเดอะล็อกแล้วไม่บ้าแล้ว
ก็อาบน้
ไป ดูแลลูกหลานให้ดีเออเขาเป็นอย่างนี้แล้ว มีเอวิลวีแล้วนะจะดูไหมล่ะเอ้าเธอเป็นอะไรของเธอวะเฮียเดี๋ยวกูบ้าต่อเลยนะโดนตบไปแล้วบอกให้กล่าวมาแหละอีห่าลากแล้วกูได้ตังค์เนี่ย
ำเอา อืม
กูได้ลูกสาวเดอะล็อกด้วยเนี่ยนานละคนนั้นแหละ นั่นต้องมาไปได้แล้ว อี คิว เอฟ เอฟ ที เอฟ คิว ไปขึ้นโหมดแล้วเออแล้ว เอาจริงๆนะเออไปตังค์เดี๋ยวมันจะเล่น เมื่อก่อนอีเซนก็เป็นลงตัวตีตี
คุยอะไรไม่ได้คุย
มีความอันนี้วิ่งเราวีนอะไรต้องนิ่งไว้
อืม ฮะ
อืม
กลับแล้วเมาแล้วเนี่ย
เต็มสตรี
เมาแล้วจะกลับแล้ว
อย่าไปเล่นกันจริง ข้างล่างเขาแรงแล้วนะ ไอ้นั่นเขาเล็งมาก ใส่ไว้เอาโอ้ยดูกระตังนี่
อะไร
โอ้ยปะทะกันมันนี่ไหวเบอร์ท่านนี้ทำปั่นเท่าไหร่แล้ว
บอกมันจะกลับบ้านแล้วมีอะไร
โอ้ย
มีอะไร
เล่น
ถามมีอะไร
งานด่าแล้วนะ
จะกลับบ้านแล้ว
กูเนี่ย กูโดนใครแล้วเหี้ย
ก็มีอะไรจะกลับบ้านแล้ว
เอลวิลใส่แล้ว นี่นะเชื่อวินาที ไอ้บ้า
ไอ้นัท
เขาเด็ด วินาทีสุดท้ายต้องพระเอกตัวนี้ตัวนี้ของเขา